ดีใจไหม ดีใจไหมออสติน ออสติน โอ้ <laughs> หิว หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม อะไรล่ะน่ะ อะไรน่ะนะ หิวก็มา ลง อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย เห็นเดินเข้าบ้านนี่ อะไรก็ขอให้ได้อิ่ม ให้กินได้กินก่อนอะไรประมาณนี้ อาหารก็มี อาหารเม็ดยังมีอยู่เลย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ แมวนี่เนาะ แมวเนาะ แมวเนาะ ทำไมแมวเอาใจยากแท้นี่ ขายซะดีไหมเนี่ย ฮะ ขายดีไหม มันไม่ถึงเวลากินเลย กินขนมก่อนเนาะ กินขนมก่อน กินขนมก่อน อย่าเพิ่งกินอาหาร กินอาหารหนักๆไม่ไหว โอติน มันอ้วน ฮะ ขนมก็ยังมีปนอยู่นะ คือบ่กิน กินนี่แหละนะ จะนั่งเฝ้าแล้ว แล้ว กินไหม กินหก 3 เม็ด 4 เม็ดไปกินเลยนะ จะกินอะไร จะเอาอะไร จะเอาขนมเพิ่ม เหรอ มันยังไม่ถึงเวลาอาหารเลย เอาให้ 2 เม็ดพอ โอเคไหม 2 เม็ดนะ <laughs> กินหลายมันอ้วน มันก็เหมือนของหวานคนนี่แหละ ขนม ขนมแมว กรอบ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  โอ้ย แซ่บหลาย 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 กินให้หมด อย่ากินทิ้งกินขว้าง หาเงินไม่เป็นนั่น แซ่บบ่ อร่อยไหม นี่เลยความอร่อยอยู่นี่ <laughs> ความอร่อยอยู่ที่หาง แซ่บไหม โอ้ ขี้มูกไหล อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก หืม ก็กินแต่ขนมเนาะ บ่กินอาหารเม็ดได้ กินแต่ขนมไอ้สีส้มๆอะ ขนมเพิ่น <laughs> อิ่มยัง พอแล้ว พอแล้ว <laughs> กินขนมหมด โอ้ ขี้โกงว่ะ กินขนมหมดแล้วหันตูดใส่เลย